ก็ขอเชิญทุกท่านนะคะ เชิญทุกท่าน บอกบุญต่อร่วมบุญ แล้วก็เรากำลังหาเจ้าภาพร่วมนะคะ เพราะว่าการหล่อพระใช้งบประมาณ 4-5 แสนบาทนะคะ เพราะว่าฐานเราเสร็จไปแล้วฐานเราใช้งบประมาณ 50,000 บาท ตอนนี้เรามีเรื่องงานสำคัญของเราก็คือหล่อหลวงปู่ดูหน้าตักกว้าง 5 เมตร วันที่ 21 มิถุนายนปีนี้นะคะ เรามีเวลาเตรียมตัว 5 เดือน เตรียมตัวของเราก็คือ ดูเรื่องสถานที่ที่สำคัญก็คือปัจจัยในการหล่อ นะคะ เป็นพิมพ์ของวัดถ้ำเมืองนะองค์ที่อยู่ หลัง วิหารวัดถ้ำเมืองนะนะคะ มีหลายๆที่ของเรารู้สึกว่าจะเป็นองค์ที่ 30 กว่าแล้วนะคะ ตอนนี้เขาก็ไปหล่อหลวงปู่ดู 5 เมตร แล้วก็หล่อจักรพรรดิ 12 เมตรแล้วนะคะ คนที่เขาเคยหล่อสถานที่ที่เขาเคยหล่อหลวงปู่ดูเขาก็จะอัพไปเป็นองค์ใหม่ๆต่อไปนะคะ แต่ส่วนธรรมวัฒนาของเรายังไม่มีรูปหล่อองค์ใหญ่ เป็นรูปหล่อองค์แรก
หยอดออมสินไว้ก็ได้ รวบรวมไว้
ค่ะ ท่านใดอยากจะเป็นเจ้าภาพร่วมนะคะ หรือว่าร่วมบุญตามกำลังหรือเป็นสายบุญนะคะ